วันนี้นะคะเรามาทำกิจกรรมดีๆร่วมกันภายในมหาวิทยาลัยพายัพของเรานะคะ เป็นกิจกรรมเกี่ยวกับจิตอาสาชื่อว่าโครงการพายัพ USR นะคะ เป็นการจัดกิจกรรมจิตอาสาเพื่อแบ่งปันอุทิศสร้างสรรค์สังคมนะคะ โดยที่บุคลากรและนักศึกษาร่วมกันที่จะบริจาคขวดน้ำพลาสติกนะคะ ที่จะส่งไปช่วยจัดทำเป็นชุด PPE ให้กับผู้ที่ใช้ทางการแพทย์หรือบุคลากรทางการแพทย์นะคะ ซึ่งนอกจากที่เราจะเป็นการช่วยกำจัดขยะแล้ว เรายังช่วยที่จะส่งเสริมสนับสนุนให้นำเอาขวดที่เหลือใช้เหล่านี้เนี่ยนำไปใช้ประโยชน์ได้อีกทางหนึ่งด้วยนะคะ เนื่องจากบุคลากรและนักศึกษาของเราเนี่ยตลอดปีการศึกษาก็จะต้องมีการนับชั่วโมงกิจกรรมด้วย โครงการนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่จะให้บุคลากรและนักศึกษาได้มีชั่วโมงกิจกรรมเกี่ยวกับการจิตอาสาด้วยนะคะ องค์กรร่วมจัดนะคะก็ได้แก่หอพักนักศึกษามหาวิทยาลัยพายัพ องค์การนักศึกษามหาวิทยาลัยพายัพประจำปีการศึกษา 2564 และสำนักพัฒนานักศึกษาที่จัดทำโครงการร่วมกันและทำให้โครงการนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะ และขวดทั้งหลายที่พวกเราเห็นนี้นะคะ เราจะจัดส่งไปรวมกันนะคะที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้เพื่อที่จะได้นำจัดส่งให้กับ เจ้าของโครงการและนำไปแปรรูปเพื่อใช้ผลิตเป็นชุด PPE ต่อไปขอบคุณค่ะ